สุจิตราแสนทวีสุขนักกิจกรรมบำบัด ต่อไปจะขอแนะนำกายอุปกรณ์เสริมในส่วนของมือและอุปกรณ์ช่วยเหลือในการทำกิจวัตรประจำวันสำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาอ่อนแรงของกล้ามเนื้อแขนและมือ โดยชิ้นแรกที่อยากจะแนะนำคืออุปกรณ์เสริมในส่วนของมือหรืออุปกรณ์ประคองมือ หรือที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า splint นะคะ splint นะคะสามารถทำได้จากวัสดุหลายๆชนิดนะคะโดยชิ้นนี้ทำจากพลาสติกนะคะที่โดนความร้อนแล้วก็จะอ่อนตัวนะคะหมู่ข้อรูปของมือ นะคะ การทำหน้าที่ของ splint นะคะจะทำหน้าที่ในการประคองนะคะหรือจัดท่าในส่วนของมือที่ผิดรูปนะคะหรือข้อต่อในส่วนของมือที่ผิดรูปไปนะคะ เพื่อให้อยู่ในท่าที่ปกตินะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะในคนไข้คนนี้นะคะมีปัญหาในการกระดกข้อมือนะคะเมื่อ ข้อมือตกนะคะ หรือข้อมือผิดรูปต่างๆนะคะเมื่อข้อมือผิดรูปหรือข้อมือตกนะคะจะทำให้การหยิบจับต่างๆนะคะทำได้ไม่สะดวกหรือทำได้ลำบากนะคะเพราะฉะนั้นในการฟื้นฟูนะคะจะต้องใส่อุปกรณ์ประคองมือนะคะในลักษณะนี้นะคะเพื่อพยุงข้อมือให้กระดกขึ้นนะคะเมื่อข้อมือกระดกขึ้นการหยิบจับนะคะจะอยู่ในท่าที่ปกติจะหยิบจับ ได้ดีขึ้นนะคะจากนั้นนะคะเมื่อคนไข้นะคะ มีอุปกรณ์ประคองข้อมือแล้วนะคะแต่ถ้าคนไข้ไม่มีแรงในการกำมือเลยนะคะแต่ทำยังไงล่ะนะคะจะทำให้ คนไข้ตักข้าวกินเองได้แปรงฟันตัวเองได้แปรงฟันได้ด้วยตัวเองนะคะโกนหนวดได้ด้วยตัวเองนะคะอุปกรณ์เพราะฉะนั้นต้องมีอุปกรณ์ชิ้นที่2นะคะที่จะแนะนำต่อไปนะคะอุปกรณ์ชิ้นที่2ที่จะแนะนำชิ้นต่อไปนะคะเรียกว่า สายรัดมือหรือคัฟนะคะโดยสายรัดมือชนิดนี้นะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า universal cuff นะคะ ที่เป็น universal cuff นะคะก็คือว่าด้านล่างนะคะจะมีช่องนะคะสำหรับสอดใส่อุปกรณ์ต่างๆนะคะที่ต้องการนะคะเช่นนะคะเราต้องการที่จะให้คนไข้สามารถ ทำกิจวัตรประจำวันในการแปรงฟันได้เองนะคะเราก็สอดด้ามช้อนด้ามแปรงสีฟันเข้าไปก็นำในส่วนของคัฟหรือว่าสายรัดข้อมือนะคะสวมทับนะคะ บนอุปกรณ์ประคองมือนะคะหรือสปรินต์นะคะที่เราใส่ให้คนไข้ ในตอนแรก เมื่อสวมทับนะคะเข้าไป ยึดติดที่มือกับอุปกรณ์แล้วนะคะจากนั้นในบางเคสนะคะถ้าตัวช้อนหรือด้ามอุปกรณ์ไม่เหมาะสมนะคะก็จะต้องมีการ ดัด นะคะดัดในส่วนของช้อนนะคะให้มันโค้งงอนะคะเพื่อให้คนไข้สามารถทำกิจกรรมนั้นๆได้ ยกตัวอย่างนะคะเช่น คนไข้ที่ ไม่มีแรงในการกระดกข้อมือไม่มีแรงในการกำมือเราก็จะใส่อุปกรณ์ประคองข้อมือให้นะคะพร้อมกับใส่สายรัดข้อมือนะคะแล้วก็ใส่ช้อนนะคะเพื่อให้คนไข้ฝึกกินข้าวนะคะตักข้าวได้ด้วยตัวเองดัดปลายช้อนให้มันเหมาะสมนะคะในบางเคสนะคะแล้วก็จะฝึกนะคะการรับประทานอาหารนะคะหรือในเรื่องของการแปรงฟันนะคะ ในลักษณะเช่นนี้นะคะหรืออุปกรณ์อื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นที่โกนหนวดต่างๆนะคะก็สามารถนะคะสอดเข้าไปในช่องนะคะที่เป็นคัฟที่เป็นสายรัดมือด้านล่างได้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะชิ้นที่2ที่อยากจะแนะนำนะคะ วัสดุที่เรียกว่าสายรัดมือนะคะสามารถทำขึ้นได้นะคะจากวัสดุที่หาได้ทั่วไปนะคะยกตัวอย่างชิ้นนี้นะคะทำตัดเย็บขึ้นนะคะจากหนังนะคะจากหนังแต่ถ้าเราไม่มีล่ะนะคะสามารถ ทำขึ้นจากอะไรได้บ้างนะคะเช่นนะคะผ้าขนหนูนะคะมาม้วนๆนะคะใช้ยางยืดนะคะหัวกางเกงนะคะหรือนะคะ ใช้เวลโครเข้ามานะคะเป็นลักษณะนี้นะคะแล้วก็สอดด้านอุปกรณ์นะคะ รัดเข้าไปในที่มือ นะคะเป็นลักษณะนี้นะคะถอดง่ายนะคะ อันนี้คือถ้าทำจากผ้านะคะหรืออื่นๆนะคะ ที่เราสามารถนำมาทำได้นะคะ จะเห็นว่าอันนี้คือท่อที่บุ หุ้มแอร์นะคะต่างๆมีหลายขนาดนะคะก็นำมาใช้พร้อมกับใช้ยางยืดนะคะเข้าประกอบนะคะวิธีการใส่ยางยืดนะคะก็แค่ เลือกนะคะยางยืดให้มันเหมาะสมตามขนาดของมือ ขนาดของความแน่นที่เราจะต้องการรัดนะคะเส้นใหญ่เส้นเล็กนะคะจากนั้นสอดเข้าไปในรูใช้วิธีการมัดนะคะหรือว่า เย็บนะคะเย็บด้วยมือง่ายๆนะคะแล้วก็หมุนกลับก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะแล้วก็สอดเข้ามาที่นะ ที่มือนะคะ จากนั้นนะคะก็สวมใส่อุปกรณ์นะคะเข้าไปนะคะ ยึดนะคะตัวอุปกรณ์กับปลอกนะคะให้มั่นคงขึ้นนะคะตักข้าวได้กินเองได้นะคะแปรงฟันได้เองนะคะ oral care เมื่อคนไข้แปรงฟันได้เองนะคะการมีปัญหาในเรื่องของการทำความสะอาดปากก็จะ เขาเรียกว่าลดน้อยลงนะคะทำความสะอาดปากได้มากขึ้นนะคะลดการช่วยเหลือของญาตินะคะของพึ่งพิงของญาตินะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะอุปกรณ์อื่นๆที่หาได้ทั่วไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นสายฉีดน้ำนะคะทำสวนของเรานะคะ มีช่องสอดนะคะหรือเป็นลักษณะแบบนี้นะคะใช้ยางยืดนะคะมัดใช้การมัดนะคะหรือการเย็บมือง่ายๆนะคะแบบนี้นะคะสวมทับยึดติดกับมือนะคะจากนั้น นะคะใส่ แปรงสีฟันเข้าไป นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะเราสามารถ ทำจากวัสดุอื่นๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นกระบอกนะคะสำหรับใส่วิตามินซีนะคะหรือลูกอมต่างๆนะคะที่มีขนาดพอดีกำมือนะคะแล้วใช้ยางยืดนะคะมัดใช้การมัดเข้ามานะคะมัดหัวมัดท้ายเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะยึดเข้ากับที่มือนะคะแทนแรงในการกำมือนะคะจากนั้นสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆเข้าไปนะคะเจาะช่องนะคะเจาะช่องก่อนนะคะสวมใส่อุปกรณ์นะคะยึดให้มั่นคงขึ้น นะคะอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่สามารถปรับมาใช้ได้ อุปกรณ์ช่วยเหลือชิ้นที่3ที่จะแนะนำต่อก็คือการเสริมด้ามอุปกรณ์ให้โตขึ้นนะคะการเสริมด้ามอุปกรณ์ให้โตขึ้นหรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า rush holder นะคะ การทำหน้าที่เสริมด้ามให้โตขึ้นนะคะจะใช้ในผู้ที่มีปัญหาในการอ่อนแรงของการกำมือนะคะแต่สามารถกระดกข้อมือได้ปกตินะคะมีเพียงแค่ว่ากำมือได้แต่กำหลวมๆนะคะหรือความทนทานในการออกแรงกำมือเนี่ยได้น้อยนะคะหรือนะคะในผู้สูงอายุบางรายนะคะที่มีปัญหาในการเกิดข้ออักเสบนะคะเช่นในคนไข้ที่คนไข้รูมาตอยด์นะคะเมื่อการกำวัตถุที่เป็นชิ้นเล็กๆนานๆนะคะจะเกิดให้เกิดการอักเสบของข้อต่อได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่จะช่วยให้ผู้ป่วยนะคะหรือผู้อ่อนแรงของกล้าม ในการกำมือนะคะหยิบจับวัตถุนะคะได้นานขึ้นนะคะแล้วก็มั่นคงขึ้นนะคะเราจะใช้การเสริมด้ามให้โตขึ้นนะคะซึ่งการเสริมด้ามให้โตขึ้นนะคะสามารถเลือกใช้อุปกรณ์ได้แบบทั่วๆไปนะคะเบื้องต้นนะคะก็คือจะใช้ท่อบูแอร์ที่มีหลายๆขนาดต่างๆนะคะแฮนด์ริมของจักรยานนะคะมอเตอร์ไซค์นะคะ หรือนะคะการพันผ้าให้โตขึ้นนะคะ การใช้นะคะไม้นะคะเหลาอันนี้เราเหลาเราคลึงนะคะให้โตขึ้นนะคะ หรืออื่นๆนะคะแม้แต่การใช้นะคะโฟมนะคะที่เป็นอุปกรณ์ที่ทิ้งแล้วนะคะก็มาปรับใช้ได้นะคะสายท่อน้ำนะคะที่กล่าวไปแล้วเบื้องต้นนะคะก็นำมาปรับใช้ได้นะคะ หรือนะคะการใช้อุปกรณ์นะคะที่เป็นแบบสำเร็จรูปนะคะขึ้นรูปนะคะที่เป็นเขาเรียกว่าทำจากเครื่อง 3D Printing นะคะเป็นลักษณะของพลาสติกนะคะขึ้นรูปนะคะแล้วก็สามารถสอดใส่อุปกรณ์ต่างๆเข้ามานะคะได้นะคะโดยดีไซน์ให้มันเหมาะสมกับ การอ่อนแรงของกล้ามเนื้อนะคะในส่วนของมือนะคะก็มาเสริมด้ามให้โตขึ้นนะคะ เมื่อเสริมด้ามให้โตขึ้นนะคะผู้สูงอายุนะคะหรือนะคะผู้พิการนะคะก็จะสามารถหยิบจับนะคะวัตถุต่างๆนะคะได้ มั่นคงขึ้นนะคะหยิบจับได้นานขึ้นนะคะจนเสร็จกิจกรรมนะคะยกตัวอย่างนะคะเช่นในการแปรงฟันนะคะอันนี้ก็เป็นลูกบอลที่เราเจาะช่องนะคะเจาะรูนะคะแล้วก็สอดใส่อุปกรณ์นะคะ ผู้สูงอายุนะคะก็จะสามารถทำกิจกรรมนั้นๆได้เองนะคะแปรงฟันได้ด้วยตัวเองนะคะลดการช่วยเหลือของ caregiver หรือว่าผู้ช่วยเหลือนะคะลดการพึ่งพาของคนอื่นนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะที่ในส่วนของอุปกรณ์ชิ้นที่3นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะยกตัวอย่างให้ดูนะคะอุปกรณ์ 3D Printing นะคะก็มีหลายรูปแบบนะคะก็หาสามารถนะคะหาซื้อได้ในท้องตลาดทั่วไปนะคะ ก็มีหลายๆรูปแบบนะคะหรือเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้ทั้งประคองในส่วนของมือนะคะแล้วก็ มีช่องยึดนะคะคล้ายๆกับ Universal Cup แต่ว่าขึ้นรูปนะคะโดยใช้เครื่อง 3D Printing นะคะมีช่องสอดนะคะทางด้านล่างนะคะเหมือน Universal Cup นะคะก็มีหลากหลายนะคะชิ้นหนึ่งที่ การเสริมด้ามชิ้นหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะเรียกว่านะคะเห็นไหมคะตรงปลายมันจะเป็นห่วงนะคะอันนี้เขาเรียกว่าที่ช่วยในการใส่กระดุมเสื้อนะคะสำหรับนะคะแล้วก็เสริมด้ามนะคะให้โตขึ้นนะคะสำหรับผู้สูงอายุหรือ ผู้อ่อนแรงของกล้ามเนื้อนะคะของร่างกายครึ่งซีกนะคะเวลาใส่กระดุมนะคะต้องใช้2มือใช่ไหมคะแต่นี้ใช้มือเดียวหรือผู้ที่อ่อนแรงของกล้ามเนื้อ อักเสบของกล้ามเนื้อปลายมือนะคะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการคล้องกระดุมนะคะมือเดียวก็สามารถใส่เสื้อได้นะคะคล้องเข้าไปในรังดุมนะคะแล้วก็คล้องกับกระดุมเสื้อนะคะเป็นลักษณะงัดแบบนี้นะคะเหมาะสมกับคนที่อ่อนแรงในการ กำมือนะคะเหมาะสมกับผู้ที่อ่อนแรงของร่างกายซีกใดซีกหนึ่ง นะคะเช่นนี้นะคะยกตัวอย่างเสมือนว่าเป็นคนไข้อ่อนแรงซีกขวานะคะใส่กระดุมก็ใช้มือเดียวในการใส่นะคะก็จะ ช่วยเหลือตัวเองได้ในเรื่องของการ ทำกิจวัตรประจำวันนะคะในการใส่เสื้อผ้าที่มีกระดุมนะคะ ชิ้นที่3ผ่านไปนะคะชิ้นต่อไปที่อยากจะนำเสนอนะคะ ในคนที่ไม่มีในแรงในการกำมือนะคะแต่ต้องทำงานนะคะต้องมีการเขียนหนังสืออยู่นะคะทำยังไงนะคะจะสามารถเขียนหนังสือได้ปกติทั่วไปนะคะในการฟื้นฟูนะคะนักกิจกรรมบำบัดจะออกแบบนะคะร่วมกับคนไข้นะคะออกแบบอุปกรณ์ช่วยเหลือที่เรียกว่าที่ยึดปากกาหรือดินสอเขาเรียกว่าเป็น pen holder นะคะการออกแบบก็ขึ้นอยู่กับ ผู้บำบัดนักกิจกรรมบำบัดแต่ละท่านกับความบกพร่องของคนไข้ด้วยนะคะในลักษณะนี้นะคะก็จะทำหน้าที่ในการยึดอุปกรณ์นะคะยึดปากกาให้ติดกับมือนะคะแล้วจากนั้นคนไข้ก็จะสามารถนะคะควบคุมมือในการขีดเขียนนะคะ ขีดเขียนนะคะใช้ปากกาขีดเขียนหนังสือได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับคนไข้นะคะโดยการใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือนะคะอุปกรณ์ช่วยอุปกรณ์เสริมเข้ามานะคะ ชิ้นต่อไปนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะก็คือ นะคะในผู้ที่อ่อนแรงในการกำมือหรือผู้สูงอายุนะคะแน่นอนนะคะการหยิบจับนะคะ แก้วน้ำต่างๆก็จะไม่มั่นคงนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะแนะนำให้ใช้แก้วน้ำนะคะที่มีหูจับนะคะเป็นลักษณะของการสอดมือเข้าไปก็จะเสริมความมั่นคงนะคะในการหยิบจับนะคะในจับแก้วนะคะเพื่อยกดื่มได้เองนะคะก็มีขายในท้องตลาดทั่วไปนะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะท้ายที่สุดนะคะอุปกรณ์เสริมนะคะหรืออุปกรณ์ช่วยเหลือชิ้นสุดท้ายที่จะขอแนะนำนะคะก็คือการเสริมด้ามอุปกรณ์นะคะให้ยาวขึ้น นะคะมีหลายๆชิ้นนะคะยกตัวอย่างในชิ้นนี้นะคะเสริมด้าม แปรงหวีผมนะคะ ในคนที่มีปัญหาในการยกหัวไหล่ได้ไม่สุดอย่างเงี้ยนะคะ ข้อติดนะคะข้อศอกติดไหล่ติดนะคะทำยังไงจะหวีผมได้ด้วยตนเองนะคะก็เสริมด้ามให้โตขึ้นนะคะปรับความโค้งของด้ามจับนะคะเพื่อให้ง่ายขึ้นนะคะลักษณะเหมือนเกาหลังก็ยังได้นะคะหวีผมจากด้านหน้ามาหาด้านหลังนะคะช่วยเหลือตัวเองได้ นะคะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะที่เราจะเห็นได้ทั่วๆไป นะคะ ที่มีประโยชน์นะคะสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่อ่อนแรงในส่วนของกล้ามเนื้อนะคะผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะมีปัญหาในการปวดเข่าใช่ไหมคะปวดเข่าปวดสะโพกการก้มการเงยหยิบจับของที่อยู่ที่พื้นลำบากนะคะหรือการเอื้อมหยิบจับของที่อยู่บนที่สูงที่ไกลตัวก็จะ เป็นไปได้ลำบากนะคะเพราะฉะนั้นมีตัวช่วยชนิดหนึ่งที่เรียกว่า reacher นะคะ หรือ long handle นะคะเสริมด้ามจับให้มันยาวขึ้น นะคะมีหลายๆรูปแบบนะคะหรือในลักษณะแบบนี้หาค่ะขายได้ทั่วไปนะคะขายได้ทั่วไปหยิบจับวัตถุที่อยู่กับพื้นนะคะ แต่สิ่งที่จะต้องมีก็คือว่าผู้สูงอายุนะคะหรือผู้ที่อ่อนแรงของมือนะคะจะต้องมีแรงในการพอที่จะกำมือนะคะเพื่อควบคุมในการเปิดปิดในส่วนของที่หนีบในส่วนปลายนะคะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือนะคะเบื้องต้นนะคะที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่อ่อนแรงในส่วนของกล้ามเนื้อมือ นะคะ